ฝันดี
อ๋อเมื่อคืนนี้ค่ะก็ฝันฝันว่า
เดี๋ยวนะเมื่อคืนก็คือวันพุธที่ห้าตุลาคมอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ห้า ใช่ค่ะ
อืม
ก็ฝันว่าไปกับน้องๆอะค่ะมีน้องสาวแล้วก็มีเพื่อนๆเป็นเหมือนคณะทัวร์ แล้วก็ ไป น้องขอมือถือของตั้นนะคะ ไลฟ์สด <laughs> ให้ดูบริเวณโดยรอบว่า มันจะมีหิมะตกแล้วแบบสวยงามมากแต่ไม่รู้ประเทศอะไร ก็คือว่าเป็นหิมะเป็นทุ่งเป็นอะไรสวยงาม เป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีหิมะมันเหมือนต่างประเทศสิ
ก็ เป็นก็คือต่างประเทศอุ้ยเราก็ ว้ายตายแล้วว่างี้ ภาคภูมิใจจังเลย <laughs> ได้มาเที่ยวต่างประเทศว่ะในใจตอนที่น้องไลฟ์สดอ่ะ
อืม
เราก็คิดในใจว่า ภาคภูมิใจจังเลยเราได้มาเที่ยวต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ฝันแค่นี้ฝันได้ได้ไลฟ์สด
อืมฝันได้ไลฟ์สด
<laughs> ฝันว่า ว่าน้องอ่ะ
อืม
ค่ะเอาเอามือถือเราอ่ะ
น้องชื่ออะไรอ่ะ
แม่น้องคุณแม่น้องมิ้วอะค่ะ
อ๋อคุณแม่น้องมิวอ่าชื่อน้องเลยนะคุณแม่น้องมิว
คุณแม่ ชื่อชื่อคณัสนัน
อืม
ชื่อชื่อ ชื่อจริงๆนะคะชื่อเล่นเขาที่เขาเรียกคือชื่อเย็น
พี่เย็นเหรอพี่เย็น
ค่ะชื่อเย็น
อ๋อถึงถึงว่าเขาเลือกคนฝันถูกแล้วเพราะว่าชื่อเย็นเนี่ยก็จะต้องฝันที่เกี่ยวกับอากาศเย็นเย็น
อ้าวเขาเขา เขาก็ ไปทีมเดียวเขาแหละไปเหมือนคณะทัวร์เที่ยวต่างประเทศแล้วก็เป็นหิมะตกเป็นหิมะตกเป็นแบบ หิมะขาวโพลน แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าประเทศอะไรก็ก็คิดในใจว่า โชคดีจังดีใจจังประมาณเนี้ยแบบตื่นเต้นได้ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วน้องเขาก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆ <laughs> แบบแบบแพนให้ดูว่าให้คนทั้งบ้านดูค่ะ
อืม
ว่าเนี่ยเนี่ยสถานที่เป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็พูดไปอะเนาะแต่แต่เราก็ไม่
อืม
จับใจความไม่ได้แต่ว่าสรุปคือเขาเขาทำให้คนทั้งบ้านดูแหละว่าเนี่ยมันมี เราได้อยู่ตรงนี้มีหิมะตกมีอะไรเงี้ย
อืมมีการถ่ายทอดสดเนาะ
อืม
อืม
ค่ะ เราก็เลยว่า
เอาเอา แล้วเอาโทรศัพท์อาจารย์นิวตันไปใช้เนาะ
ใช่ใช่เอาโทรศัพท์มันตั้งไปด้วย
ลองใช้ด้วยห้าหนึ่งไหมจ๊ะ
สองแปดห้าหนึ่ง
อ๋อแปดห้าหนึ่งอ๋ออ๋อ สองแปดห้าหนึ่งด้วย
ค่ะสองแปดห้าหนึ่งค่ะลงท้ายแบบนี้
อ๋อใช่ละ ที่ใช่เพราะอะไรรู้ไหมสองแปดใช่แล้วนะเอาห้ามาบวกกับหนึ่งก็เป็นหก
มันเป็นถูกเหรอคะ
ใช่เอาสองแปดหก
ที่จะ เป็น สองแปดหก
เพราะว่ามันจะมีฝันอื่นบอกไว้แล้ว
เออ
ขอบคุณอาจารย์นิวตันมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของอาจารย์นิวตันโอ้โหเป็นความฝันที่ดีมากๆเลยนะคะ ความฝันของอาจารย์นิวตันวันนี้พี่ดรแต๋วจะเล่าให้ฟังสองเรื่อง เพราะว่าอาจารย์นิวตันฝันไว้สองเรื่องนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ความฝันของอาจารย์นิวตันเรื่องนี้ก็คือว่าไปทัศนศึกษาไปต่างประเทศกันนะคะ ไปดูงานไปอะไรสักอย่างไปทัวร์ไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปในสถานที่ที่แบบไม่รู้ว่าประเทศนั้นคือประเทศไหนเนาะและแต่มันอากาศเย็นเพราะว่ามันมีหิมะตกขาวขาวขาวไปหมดนะคะขาวไปหมดแล้วทีนี้น้องคนหนึ่งน้องเป็นชื่อน้องเย็นอ่าน้องเย็นนะคะ น้องเย็นก็เอาโทรศัพท์ของอาจารย์นิวตันเนี่ยไป ไลฟ์สดอ่ะไปไลฟ์สดนะคะแพนให้คนอื่นดูนะว่าเออประเทศของเขานะที่ไปเนี่ยเออเป็นอากาศที่เย็นมากๆมีหิมะตกนะคะอ้าวความฝันของอาจารย์นิวตันก็ ก็ก็อะไรรู้ไหมอ่ะความฝันของอาจารย์นิวตันพี่ดรแต๋วจะเล่าให้ฟังเลยนะ เอาสรุปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะว่าความฝันของแต่ละคนหรือของอาจารย์นิวตันเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดอ่ายาเสพติดอันนั้นก็คือ ไอซ์สำหรับอาจารย์นิวตันอันนี้คือไอซ์เพราะว่าไอซ์คือน้ำแข็งนะน้ำแข็งแล้วก็มันจะเป็นสีขาวมันคือยาไอซ์ไงยาไอซ์มันจะเป็นยาสีขาวๆก็แบบเหมือนน้ำแข็งเหมือนหิมะอ่ะเนาะเออเหมือนกับหิมะแล้วทีนี้ไอ้ตรง จะบอกให้ความฝัน ความฝันในงวดเนี้ยนะมันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ไหมยาเสพติดเรื่องของการลอยกระทงเรื่องของการกำเนิดอ่าแอปเปิลอย่างนั้นนะก็คือทฤษฎีแรงโน้มถ่วงเป็นเรื่องของค่าพายโอ้ยเยอะไปหมดเลยนะคะเป็นเรื่องของ การปั่นจักรยานอุ่นไอรักคลายความหนาวพวกอย่างนั้นนะแล้วก็เป็นเรื่องของโคกหนองนาโมเดลเรื่องของวันมาตรฐานโลกอ่ะเอาทีละอันนะคะเพราะว่าทุกอย่างก็คือเลขตัวเดียวกันนะคะก็คืออย่างนี้พอหลังจากที่น้องๆอ่าน้องเย็นเนี่ยอืมอากาศต้องเย็นเพราะอันนี้จะต้องเป็นขั้วโลกเหนือเพราะว่าช่วงเนี้ยมันจะเป็นความฝันที่เกี่ยวกับขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้แบบนั้นนะอืมมันจะเป็นพวกค่ามาตรฐานมันจะเป็นพวก ระบบสุริยะจักรวาลแรงโน้มถ่วงก็คือเหมือนแบบดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์แล้วก็โลกแบบนั้นนะคะอ่ะถ้าเป็นความฝันของอาจารย์นิวตันอันเนี้ยไอ้ตรงโทรศัพท์นะโทรศัพท์นั้นก็หมายความว่าหมายความว่าโทรศัพท์ของอาจารย์นิวตันเนี่ยเขามาแพนมาแพนให้ดูนะว่าเออฉันอยู่ที่ประเทศ จะบอกให้คนเนี้ยคนที่ในฝันอาจารย์นิวตันเนี่ยจะอยู่ประเทศไต้หวัน จะอยู่ประเทศญี่ปุ่นจะอยู่ประเทศฝรั่งเศส จะอยู่ประเทศลาวจะอยู่ประเทศกัมพูชาอ่า แต่ไม่รู้ว่ากัมพูชาจะมีหิมะหรือเปล่าแต่มันจะต้องเกี่ยวกับยาเสพติดมันก็จะเกี่ยวกับกัมพูชา มันจะเกี่ยวกับประเทศลาวคือแบบประเทศที่เป็นชายแดนของเราเนาะแล้วก็ญี่ปุ่นนะอืม ญี่ปุ่นเพราะว่ามันจะต้องเกี่ยวกับ อ่า Japan เจ็ดแปดมันจะเกี่ยวกับพระราชพิธีจองเปียงจองก็คือเจ็ดแล้วก็แปดแบบนั้นนะ Japan ก็คือเจ็ดแปดมันจะเกี่ยวกับอันนั้นแล้วเบอร์โทรศัพท์อาจารย์นิวตันก็คือสองแปดห้าหนึ่งไอ้ตรงห้าหนึ่งเอาไปรวมกันก็จะเป็นสองแปดหกอ่าจะได้สองแปดหกตามที่ตามที่ต้องการนะคะทำไมถึงจะต้องได้สองแปดหกก็เป็นเพราะว่ามันมีเดี๋ยวจะเล่าต่อไปอาจารย์นิวตันเขาเกิดวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบสาม หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์อ่าแล้วก็ไปแจ้งเกิดนะวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยสิบสามอายุอาจารย์นิวตันห้าสิบสองปี แล้ววันที่สิบวันที่สิบนะวันที่สิบก็คือรัชกาลที่สิบนะอ่าเดือนเก้าก็คือรัชกาลที่เก้าอาจจะเกี่ยวกับรัชกาลที่เก้าจะเกี่ยวกับรัชกาลที่สิบนะคะตรงนี้นะคะอ่ะ ทีนี้ ตรงเนี้ยที่เขาไปกันเนี่ยก็คือมีมีได้หลายประเทศก็คือ ประเทศ กัมพูชาญี่ปุ่น อ่า ฝรั่งเศสอ่าฝรั่งเศสเพราะว่ามันมีคนฝันที่เกี่ยวกับลูกฝรั่งเนาะว่าเขาเรียกฝรั่งเศสอ่ะทีนี้พอพอไปต่างประเทศปุ๊บเขาก็เป็นไอแซคนิวตันอ่าไอแซคนิวตันก็คือไอ้ตรงแอปเปิลเดี๋ยว มี ไอ้ตรงโทรศัพท์ของอาจารย์นิวตันเนี่ยนะอ่าไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้อาจารย์นิวตันอ่ะก็จะต้องเป็นแอปเปิลอย่างเดียวนะคะเพราะว่ามันเป็นวันที่ไอแซคนิวตันเนี่ยเขา เขาอ่าเขาคิดเรื่องของแรงโน้มถ่วงได้เพราะว่าเขาเห็นลูกแอปเปิลเนี่ยมันตกมาลงมาจากพื้นคือตกจากข้างบนแล้วก็มันมาลงพื้นเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อเป็นทำให้เขาเกิดแนวคิดในเรื่องของทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกอ่าลูกแอปเปิลนะไอ้โทรศัพท์อันเนี้ยนะอ่ะแล้วไอ้โทรศัพท์อันเนี้ยยังหมายถึงเรื่องของยาบ้าที่มีการ แพร่กระจายอ่าแพร่กระจายเผยแพร่แพร่กระจายเนาะก็คือนางกัลยาณีนะคะส่งลูกไปเรียนที่ไต้หวันอ่าไปไปเรียนที่ไต้หวันนะเขาก็ไปเรียนรู้อ่าวิชาของการผลิตยาบ้าอ่าพอหลังจากนั้นก็นำมา นำความรู้นั้นอะมาในประเทศไทยนะคะมาผลิตยาบ้าขายเป็นเป็นเป็นคนแรกเลยนะคะนางกัลยาณีนะคะแล้วนางก็ถูกจับปีสองพันห้าร้อยสามสิบอืมถึงแม้ว่าจะถูกจับไปแล้วนะไอยาบ้ามันก็อืมกระจายไปทั่ว เพราะว่ามันมีคนเรียนรู้อยู่ในโรงงานไงอ่ะในบริษัทของนางนะมันก็มีลูกจ้างแล้วลูกจ้างก็ไปเปิดนะพอไปเปิดปุ๊บมันก็ กระจายไปทั่วมันกระจายไปทั่วเลยสมัยก่อนเนี้ยมันก็แล้วก็มันมียี่ห้อโอ้โหต่าง ต่างคนต่างก็ทำยี่ห้อของตัวเองกันเนาะเออนอกจากอีสมัยก่อนพอจับพวกเฮโรอีนก็เห็นพวก อะไรเหยียบลูกโลกพวกอย่างนั้นนะพวกอะไรสักอย่างเออนั่นแหละจะเกี่ยวกับหิมะ เพราะหิมะเนี่ยก็จะหมายถึงเฮโรอีนก็ได้นะเนื่องจากว่าหิมะเนี่ยมันเป็นสีขาวแล้วเฮโรอีนเนี่ย มันก็เป็นสีขาวและเฮโรอีนเนี่ยมันก็คือฮาโลวีนไงมันจะเกี่ยวข้องกันนะเพราะว่าพอสูบเฮโรอีนไปเสร็จปุ๊บมันก็เป็นฮาโลวีนคือมันเป็นผี <laughs> สูบเฮโรอีนแล้วก็กลายเป็นวีนก่อนอ่ะคือวีนแบบอุ้ยทะเลาะกับคนนั้นคนนี้นะคะวีนไปทั่วเลยนะคะวีนวีนซะจนถูกฆ่าตายแบบนั้นนะอ่ะถูกฆ่าตายปุ๊บก็ต้องเป็นผีก็เลยเป็นฮาโลวีนวันที่สามสิบเอ็ดนะคะแล้วทีนี้พอมาถึงเรื่องไอแซคนิวตันเนี่ยท่านก็เกิดวันที่สี่มกราคมสองหนึ่งแปดหกอ่าได้เลขเลยไหมสองหนึ่งแปดหกได้เลขเนาะแล้วก็ไอไอแซคเนี่ยเขาเกิดวันที่สี่มกรามกราก็คือเดือนหนึ่งก็เลยได้หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะไอแซคนิวตันแล้วก็เสียวันที่สามสิบเอ็ดมกราไอ้สามสิบเอ็ดมีนาคมสองสองเจ็ดศูนย์อายุแปดสิบสี่ปีอ่าแปดสิบสี่ปีนะคะแล้วที่มันเป็น ค่าพาย คือแต่ละคนก็จะฝันนี่อ่าเกี่ยวกับเรือนะคะช่วงนี้มีแต่คนฝันเห็นเรือมั่งงูมั่งปลาไหลมั่งปลาหลดมั่งโอ้ยแล้วก็บางทีก็ตะขาบอ่ามองให้ออกนะมองให้ออกนะอ่ามันจะหมายไอ้เส้นยาวๆแบบนั้นนะบางทีมันก็บางทีมันเหมือนไอ้นี่นะมันคือไปอ่าถ้าไปก็คือนี่ตะขาบนะนะตะขาบก็อาจจะเหมือนไปไอ้พวกสูบบุหรี่สูบฝิ่นเนาะอ่าตะขาบนะในตะขาบนั้นนะมันขาเยอะใช่ไหมโอ้โหขาเยอะมันยังไม่พอไอ้ขานั้นนะยังหมายถึงเรื่องของการเล่นการพนันอ่าที่มีการเล่นไอ้พวก เล่นอะไรอะเล่นอีก้อยอ่าเล่นอีก้อยนะลำดับที่ยี่สิบสี่ ในลำดับ การอ่าการพนัน ลำดับที่ยี่สิบสี่จากยี่สิบแปดรายการเนาะบัญชีกอไก่อะเนาะอ่ามีการเล่นอีก้อยอ่ะอีก้อย แล้วพอพูดถึงอีก้อยปุ๊บไปนึกถึงเรื่องของการพูดอีมึงพูดถึงพูดถึงมึงมึงกูกูเนาะมึงมึงกูกูก็คือพ่อขุนรามคำแหงไงพ่อขุนรามคำแหงที่ประดิษฐ์อักษรไทยพศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกอ่าพูดถึงคำว่าอีนะนึกถึงพ่อขุนรามคำแหงเลยนะภาษาไทยเลยนะแล้ว ภาษาไทยแห่งแล้วภาษาไทยอะไรรู้ไหมเมื่อวานหวยออก เมื่อวานลาวออกสิบเจ็ด สิบเจ็ดก็คือวันพ่อขุนรามคำแหงนะเมื่อวานเนี่ยนะเมื่อวานหวยลาวเนี่ยพี่ดรแต๋วจดมาหมดเลยนะหวยออกสิบห้า สิบเจ็ด สิบสองถ้าหวยปกติเนี่ยหวยลาวเนี่ยออกสิบสองก็คือนั่นแหละสิบสองก็หมายความว่าไอ้ตรงที่ เพ็ญเดือนสิบสองอะเนาะลอยกระทงอะลอยกระทงก็ได้นะหรือไม่ก็ความฝันของแม่ของแอดช่องบุญพารวยอะบุญบุญนำโชคบุญพารวยอะไรสักอย่างที่เขาบอกว่ามีคนเอามันมาหับ มีคนเอามันนะมาขายเอามันมาขายนะเขาบอกว่าเอ่อเมื่อวานเนี่ยก็อยู่ที่บ้านหลังเลขที่สามสิบเมื่อวานเนี่ยนะอยู่ที่สามสิบแล้วก็ขายให้สิบสองแต่วันเนี้ยวันเนี้ยมาขายบ้านเลขที่สี่สิบเก้าเนี่ยแต่ขายให้สิบเจ็ดพิเศษเลยนะสิบเจ็ดอ่าพิเศษพิเศษก็คือแปดเนาะพิเศษพิเศษเลยนะอ่ะหวยก็ออกไปแล้วเห็นไหมสิบเจ็ดอ่ะพิเศษออกไปแล้วนะจะเกี่ยวกับยา อ่าที่เขาบอกว่าตอนแรกก็หาบมาหาบมานะ หาบมันมาขายมันแต่พอตอนหลังเนี่ยเอามันออกจากหาบนะเอาใส่เสื้อใส่เสื้อมา ใส่เสื้อใส่ถุงใส่เสื้อนะเพราะว่าไม่มีถุงอ่ะใส่เสื้อไอ้การ มันอันนั้นนะก็หมายถึงกรีกโรมันพวกกรีกโรมันอะไรเงี้ยอ่ะกรีกโรมัน กรีกโรมันก็จะเป็นอะคิมิดีสไงอะคิมิดีสที่เขา คำนวณค่าพายมาเนาะเขาเขาเป็นชาวกรีกโรมันเนาะเขาคำนวณค่าพายเขาบอกว่าค่าพายเนี่ยเป็นค่าที่ยี่สิบสองส่วนเจ็ดอ่าเป็นเขาเรียกว่าวันค่าประมาณค่าพายแต่ค่าพายเนี่ยก็คือวันคณิตศาสตร์เนี่ยไอ้ค่าพายยี่สิบสองส่วนเจ็ดอ่ะ เลขที่ใกล้เคียงกับค่ายี่สิบสองส่วนเจ็ดก็คือ สามจุดสามจุดหนึ่งสี่ ก็คือสิบสี่มีนาคมอ่ะสิบสี่มีนาคมเป็นวันค่าเป็นวันพายเป็นวันคณิตศาสตร์แบบนั้นนะไอ้มันที่เขาเอามาขายนะบอกพิเศษเนี่ยก็คือ อะคิมิดิสก็คือเป็นชาวกรีกโรมันอ่าแล้วทีนี้พอนี่เขาบอกว่า เขาบอกว่าไอ้ที่พิเศษพิเศษอ่ะเป็นเพราะว่าวันที่สิบสี่มีนาคมเนี่ยวันพายเนี่ยนะวันพายเนี่ยก็คือสิบสี่มีนาคมสองศูนย์หนึ่งห้าเนี่ยเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีอ่าเห็นไหมมีเก้ามียี่สิบหกนาทีนะห้าสิบสามวินาทีก็คือเป็นวันไอ้วันเนี้ยสิบสี่มีนาคมเนี่ยมันเป็นวันพายอะพายนะเรียงตรงตามค่าคงตัวอ่าเรียงตามตรงค่าของตัวสิบตัวนะก็มี วันเนี้ยมาเรียงตรงนะ สามจุดหนึ่งสี่ หนึ่งห้าเก้า สองหกห้าแปดอ่าสองหกห้าแปดอ่ะทีนี้เราก็มาดูว่า ตอนที่เราแปลความฝันไว้ทุกอย่างแล้วมันพี่ดร.แต๋วทำนายว่ามันน่าจะเป็นพวกค่าพายเพราะว่าแต่ละคนก็ฝันที่เกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับการพายเรือเห็นเรือแข่งเห็นเรือพายเห็นเรือยาวเห็นตะขาบเห็นพวกยาวๆพวกอย่างเงี้ยอ่ะแบบเนี้ยเขาสื่อถึงเรือกันนะอ่ะเขาสื่อถึงเรือนะแล้วอ่ะอะไรอ่ะ เขาสื่อไอ้ตรงเนี้ยยังสื่อถึงเรือยังสื่อสื่อถึงพวกไอ้อะไรที่ลอยกระทงอ่ะที่มันลอยได้อ่ะก็มาเป็นค่าสิบสี่อยู่ตรงนี้นะสิบสี่แล้วก็หนึ่งห้าเก้า สองหกแปดสองหกห้าสามสองหกเนี่ยเอามานะแล้วก็ห้าสามรวมกันเป็นแปดที่พี่ดร.แต๋วเคยบอกว่ามันอาจจะเป็นสิบสี่แล้วก็สองหกแปดมันมาจากค่าพายตรงนี้แหละอ่าค่าพายของอะคิมิดิสอืม แล้วทีนี้อ่ะถ้าเป็นเรือ บางคนก็ฝันที่บอกว่าเห็นเรือเห็นเรือยาวเห็นเรือแข่งเนาะอย่างเช่นผู้จัดการเอกก็บอกว่าไปบ้านลูกค้าแล้วก็มอง คือกำลังกินอาหารเนี่ยแล้วก็อยู่กันที่ริมน้ำมีห้องน้ำด้วยนะแล้วก็มีมองกันไปข้างนอกก็ไปเห็นกำลังแข่งเรือกันใหญ่เลยนะโอ้ยเย้ยวเย้ยวเย้ยวแบบนั้นนะอ่าการแข่งเรืออันนั้นนะก็หมายถึงค่าพายตรงนี้ไงอ่าเรืออันนั้นก็คือค่าพายตรงนี้นะแล้วบางคนที่บอกว่าเห็นตะขาบอ่ารู้สึกว่าจะเป็นชื่อแม่อะไรสักคนเห็นตะขาบนะแล้วตะขาบมันมีหัวสองหัวแยกออกจากกันแล้วมันก็มันก็มี หัวมาอีกอันนึงเออมันมีหัวอีกอันนึงก็คือนั่นแหละมันจะหมายถึงเรือนะเรือพระที่นั่งเลยนะอันเนี้ย ตะขาบตัวเนี้ยคือเรือพระที่นั่งแล้วเรือพระที่นั่งอันเนี้ยจะเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อพระราชพิธี อะไรนะชลมากอ่ะ อ่าเขาเรียกว่าพระราชพิธี อะไรนะพยุหพยุหยาตราทางชลมากอ่าชลมากก็คือน้ำทางน้ำนะคะถ้าเรือแบบเนี้ยเรือ เรือพระราชพิธีอ่าที่เป็นตะขาบเนาะแล้วตะขาบอันเนี้ยก็หมายถึงวันออกพรรษาออกพรรษาของใครพรรษาของของรัชกาลที่สิบแหละเนี่ยพรรษาเนาะแล้วพรรษาของใครก็มีหลายพรรษาเพราะว่า จะเกี่ยวข้องกับอ่า เจ้าหญิงกบแบบนั้นแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับเจ้าคุณพระสินีนาถก็จะเกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่สิบในหลวงรัชกาลที่สี่ในหลวงรัชกาลที่สามเกี่ยวข้องไปหมดเลยนะคะก็คือตะขาบเนี่ยตัวเนี้ยสื่อถึงเรื่องของพรรษาอืม ต่อไปบางคนก็ฝันเห็นงูงูก็คือพวกเออยาวๆนะบางคนก็งูบางคนก็ปลาไหลบางคนก็ปลาหลดถ้าปลาไหลก็จะมีนิทานอ่ะไม่ใช่ปลาไหลถ้าปลาหลดอ่ะก็จะมีเท้าปลาหลดอ่าเขาเขาฝันเหมือนกันก็คือมีการเอาเอาเท้าไปลงไปแช่อะไรสักอย่างแล้วก็มีปลาหลดแขวนอย่างนั้นนะเขาเอามาผสมกันก็คือเท้าปลาหลดนะก็คือนิทานพอนิทานก็คือสุนทรภู่อ่านิทานก็คือสุนทรภู่และสุนทรภู่ก็คือวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองสามสองเก้าอ่าแล้วที่บางคนก็ ไอ้ที่งูงูคือปลาไหลนะปลาไหลก็คือเรือยาวอ่ะเขาสื่อถึงบ้องกัญชาด้วยนะไอ้พวกปลาหลดปลาไหลพวกปลาพวกอย่างเงี้ยงูเงยเนี่ยก็คือหมายถึงบ้องกัญชาก็ได้นะเพราะว่าฝันช่วงเนี้ยจะเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดไงแล้วมีการโอ้ไอ้พวกเลือดออกตามตัวไปเจาะเลือดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะก็สื่อถึงลงแดงได้นะบางคนก็ฝันเห็นอะไรที่ตาแดงๆอ่ะแบบนั้นอ่ะตาแดงๆตาขึ้นหน้าพวกอย่างนั้นเขาเรียกว่าลงแดงนะอืมบางคนก็เลือดออกตามตัว นอกจากจะเป็นวันโลหิตบริจาคโลหิตแล้วนะไอ้เลือดออกตามตัวนั้นนะก็ยังหมายถึงลงแดงด้วยไม่ใช่ จะเกี่ยวกับยาจะเกี่ยวกับยาเสพติดอ่ะเขาก็ต้องมีอาการลงแดงแล้วไอ้พวกไอ้พวกอย่างเงี้ยมันเหมือนไปไงเนาะไอ้พวกยาวๆพวกเนี้ยเหมือนกันสูบไปสูบฝิ่นพวกอย่างงี้เนาะมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการ สูบฝิ่นพวกพวกฝิ่นพวกกัญชาพวกยาบ้าพวกกระท่อมพวกกัญชงกัญชาแบบนั้นหมดเลยนะอืม อ่ะแล้วทีนี้อ่า มันมีมันมีพวก อันนี้นะคะที่บริษัท Apple นะบริษัท Apple นะเขาก็เปิดทำการเปิดทำการวันที่หนึ่งเมษายนหนึ่งก็คือหนึ่งใช่ไหมคะเมษาก็คือสี่อ่าหนึ่งเมษาสี่ไอ้ตรงเนี้ย สี่สิบหกเนี่ยสี่สิบหกเนี่ยส่วนใหญ่จะไปออกหวยไอ้นี่จังเลยนะหวยออมสินเพราะว่านี่แหละเพราะว่าหนึ่งเมษามันเป็นวันธนาคารออมสินด้วยไงอ่า ไอ้เลขสี่เลขหกทีไรปุ๊บมันจะมักจะไปออกกับที่ธนาคารออมสินนะไอ้ตรงเนี้ยนะอ่าแล้วเขาบอกว่ามันมี Apple เนี่ยมันมีห้าร้อยสิบเก้าร้านค้าปลีกอืมบางคนก็ฝันได้เลขห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งห้ามานะไปดูสิไปไปดูของช่องต่างๆสิมันมีเลขนี้แล้วเลขห้าเก้าหนึ่งเนี่ยมันเป็นเลขที่บัตรประชาชนดร.แต๋วอ่าห้าเก้าหนึ่งนะบัตรประจำตัวนะแล้วทีนี้พอเรามาดูนั่นปุ๊บเราก็มาดูเรื่องของวันที่สิบสี่นะเอาวันที่สิบสี่เรื่อยๆเลยนะยี่สิบสี่มีนาก็เป็นวันพายยี่สิบสี่เมษาก็วันครอบครัวเพราะว่าแต่ละคนก็ฝันในครอบครัว สี่พฤษภาก็วันอนุรักษ์ควายไทยอันนี้ทุกอันเนี่ยถูกฝันหมดนะฝันหมดเลย อ่าวันบริจาคโลหิตสิบสี่มิถุนาวันชาติฝรั่งเศสไอ้ที่มีฝรั่งฝรั่งบักสีดาอะไรนะอ่าที่มีบักสีดาของพ่อสาลี่เนาะที่มีสีสีชมพูสีส้มๆสีแดงๆไอ้ฝรั่งแดงอะเนาะอ่าคือฝรั่งเศสแล้วบางคนก็ฝันว่ามีการต้มไก่กินอ่าไก่ก็คือฝรั่งเศสนะเพราะว่าฝรั่งเศสมีพวกยี่ห้อตาไก่ไงแล้ว วันวิโลกาวินาศอ่าสิบสี่สิงหาสิบสี่สิงหาสอง สองพันหกร้อยหกสิบเก้าเนี่ย ในอนาคตนะในอนาคตนะเพราะว่าดาวหางมันจะเกี่ยวกับวันโลกาวินาศนะวันที่สิบสี่สิงหาที่ผ่านมาเนี่ย สิบสี่สิงหาที่ผ่านมามันเป็นโลกาวินาศก็คือดาวหางเขาเคยผ่านเขาเคยผ่านมานะเขาเคยผ่านเมื่อวันที่สิบห้าตุลาวันนี้นะวันที่สิบห้าตุลาสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดอืมมันวันนี้มันครบรอบเลยนะเนี่ยมันครบรอบ ก็คือเมื่อวันที่สิบห้าตุลาเนี่ยสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยดาวหางอันเนี้ยเคยผ่านเคยผ่านโลกนะแล้วเขาจะมาผ่านโลกอีกนะอีกพศสองพันหกร้อยหกสิบเก้าไอ้หวยที่ออกหกเก้าคราวที่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโลกาวินาศจริงๆเลยนะเมื่องวดที่แล้วเห็นไหมโอ้ยมันเนี่ยมันเป็นคำทำนายเลยนะมันเป็นคำทำนาย สองหกหกเก้าเมื่อปีเมื่องวดที่แล้วออกหกหกเก้ามันคือสิบสี่สิงหานะเขาคือโลกาวินาศที่ดาวหางดวงเนี้ยนะจะจะมาชนโลกเนี้ยจะมาชนโลกวันที่สิบสี่สิงหาพศนี้อ่ะต่อไปก็เป็นวันหมออนามัยแห่งชาติอ่ะต่อไปก็เป็นวันสิบสี่ตุลาสิบสี่ตุลาเนาะ สิบสี่ตุลาคือวันเมื่อวานเนี่ยสิบสี่ตุลาเนี่ยวันมหาวิปโยควันมหาวิปโยคนะคะแล้วก็อ่ะสิบสี่ตุลาพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเนาะเป็นวันมาตรฐานโลกนะเป็นวันที่ก่อตั้ง ไอ เอส โอ อ่าสิบสี่ตุลานะ เมื่อเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สิบห้า อ่าความฝันของอาจารย์นิวตันก็มันเกี่ยวกับพวกยาเสพติดคือคนอื่นก็ฝันนั่นแหละจะเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหมดแหละนะเพราะว่ามันจะมีคำว่า มันจะมีคำว่ากัลยาณีมีคำว่ายามีคำว่าภรรยามีคำว่าอ่า อะไรนะ เจ้าคุณพระอ่าศิรินาถพิราชกัลยาณีอาจจะเกี่ยวกับนั่นแล้วก็จะเกี่ยวกับนางกัลยาที่เกี่ยว ที่ส่งลูกไปเรียนที่ไต้หวันนะคะแล้วก็กลับมาผลิตยาบ้าในประเทศไทยรายแรกอ่าแบบนั้นนะคะอ่ะต่อไปเป็นเรื่องของการสูบฝิ่นเนี่ยฝิ่นมันก็คือยาเสพติดเนาะแล้วทีนี้อ่าสมัย ท่านสฤษดิ์ธนรัตน์นะก็ออกประกาศประกาศเลยนะว่าห้ามสูบฝิ่นนะอืมแล้วก็มีการเผาฝิ่นเผา ทำลายฝิ่นกันที่ท้องสนามหลวงนะคะอ่าบางคนก็ฝันที่บอกว่าฉันพี่ดร.แต๋วหนูฝันว่าหนูท้องอ่าประไพศรีก็บอกว่าเนี่ยฝันว่าท้องอ่ะกำลังคลอดลูกค้าอยู่อ่าท้องอันนั้นหมายถึงว่าท้องสนามหลวงนะคะแล้วบางคนก็ฝันที่บอกว่าไปเผาศพอ่าไม่รู้ศพใครนะไปเผาศพอ่าเผาอันนั้นก็คือศพศพอันนั้นก็คือยาบ้าพวกอ่ายาเสพติดต่างๆนะคะถูกเผาที่ท้องสนามหลวงคืนวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสองแล้วก็พศสองพัน ห้าร้อยสี่ มีการตั้งปปสกันเนาะในสมัยของท่าน ธานินทร์ไกรวิเชียร ธานินทร์ไกรวิเชียรก็เสนอร่างนะร่างปปชพรบปปชสองพันห้าร้อยสิบเก้าแล้วก็มีการประกาศใช้วันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบเก้าก็สี่สิบหกปีมาแล้วนะที่มีการประกาศใช้ ประกาศที่มีการก่อตั้งปปสอ่าปปสก็คือปราบปรามยาเสพติดเนาะแล้วทีนี้เขาก็ครม.เนี่ยมีการประชุมกันสิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะว่าเออกำหนดนะว่าให้ทุกวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนของทุกปีนะเป็นวันต่อต้านยาเสพติดแห่งชาติอ่าเป็นวันต่อต้านยาเสพติดนะเริ่มในปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดก็เมื่อสามสิบสี่ปีที่ผ่านมา แล้วพระราชบัญญัติยาเสพติดพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ย มีอยู่ห้าประเภทอ่ามีอยู่ห้าประเภทนะแล้วก็มันก็จะมีประเภทที่ห้าเนี่ยมันก็เป็นพวกกัญชากระท่อมพวกเห็ดขี้ควายบางคนก็ฝันว่าไปเห็นเห็ดปวกไปเก็บเห็ดปวกแบบนั้นนะเห็ดอันนั้นก็คือสื่อถึงเห็ดขี้ควายและบางคนก็ฝันเห็นหลวงปู่สวงบอกให้เลขอย่างนั้นอย่างนี้หลวงปู่สวงก็คือกระท่อมนะอ่ะก็คือกระท่อมตัวนี้นะอ่ะบางคนก็กัญชากัญชาแล้วก็กัญชงกัญชงก็จะเกี่ยวกับเสื้อผ้าไงอ่ะใบเสื้อผ้าต่างๆเนาะอ่ะกัญชงอ่ะใบกัญชงอ่ะ เขาเอาไปผลิตผ้าไงเนาะไอ้พวกกัญชงอ่ะเนาะ ส่วนไอ้บางคนที่บอกว่าตาแดงอ่ะความความตาแดงก็คือความดันโลหิตสูงพอสูงปุ๊บบางคนก็ฝันว่าเอาอะไรไปเอาอะไรไม่รู้ไปวางไว้ในที่สูงและไอ้ที่สูงปุ๊บก็คือโคกหนองนาโมเดลเหมือนกันนะไอ้ที่สูงอะเนาะอะหรือไม่ก็ที่สูงก็คือที่ราบสูงทิเบตแบบนั้นนะทิเบตอ่าทิเบต อ่ะฮาโลอีนที่เคยบอกนะฮะไอ้นี่เฮโรอีนอ่ะก็คือฮาโลวีนฮาโลวีนก็คือสามสิบเอ็ดตุลาแล้วคุณป้าอ่ะคุณป้าอะไรสักคนป้าแต่ป้าแต่ที่บอกว่าฝันว่ามอเตอร์ไซค์ตัวเองหายแล้วก็แบบไปวีนไปโมโหทะเลาะกับสามีที่ที่ตายไปแล้วมีการวีนอ่ะมีการวีนกันวีนก็คือวินอ่ะวินนะ วินวิญญาณอ่ะวิญญาณอ่ะแล้วทีนี้ไอ้ตรงถ้ามอเตอร์ไซค์จริงๆเขาเรียกว่าวีนอ่ะวินเอาวินมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์มันหายก็คือฮาโลวีนกับฮาโลวีนอ่ะอันเดียวกันนะแล้วทีนี้ จะเกี่ยวกับผีผีสางๆอ่ะแล้วยาไอสีขาว แล้วมีบัวหิมะด้วยบัวหิมะมันจะเป็น บัวเฉยๆเนี่ยมันก็จะเป็นยี่ห้อของยาบ้ายาเสพติดนะมันเขาจะทำชื่อยี่ห้อบัว บัวต่างๆเนาะบัวหิมะอ่ะแล้วทีนี้ที่ช่องของเบ่าหน่อง ช่องของกบนาที่ฝันที่มีคนฝันที่เกี่ยวกับว่ามีดอกบัวขึ้นมาในบ้านอ่ะนอกจากจะหมายถึงกระทงแล้วนะไอ้บัวอันนั้นยังหมายถึงบัวหิมะบัวหิมะที่เป็นยาไอซ์อ่ะที่เป็นยาไอซ์ที่เป็นยาเสพติดเนาะแล้วที่มีที่เกี่ยวกับการพูดเรื่องยาอียาอีจะเป็นพวกยาเสพติดในพวกนี้นะยาเสพติดในพวกของยาร้ายแรงอ่ะยาอีก็คือพวกอี อีก็คือภาษาของพ่อขุนไงพ่อขุนก็คือพศหนึ่งแปดสองหกเนาะอีแบบอีก้อยอ่าอีอ้อยอีก้อยก็คือการพนันการพนันพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เจ็ดแปดก็คือ Japan Japan เจ็ดแปด Japan นะเจ็ดแปดแล้วเจ็ดแปดเนี่ยก็คือพระราชพิธีจองเปียงจองเปียงก็คือลอยกระทงมันจะมันจะสืบหากันอย่างนี้ตลอดเลยนะแล้วทีนี้คำว่าก้อยนะก้อยนะบางคนก็ฝันว่ากินก้อยไงกินก้อยกินลาบนะกินก้อยกินลาบแล้วก้อยอันนั้นก็เป็นชื่อเป็นพระนามของเจ้าคุณพระเจ้าคุณพระก็เกิดวันที่ยี่สิบหกอ่ายี่สิบหกนะมกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดได้สองหกแปดอ่าได้สองหกแปดตรงนี้นะเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเลขที่ได้ก็คือเลขนี้แหละค่ะเนี่ยเนี่ยที่มองเห็นอะสิบสี่กับสองหกแปดแต่ถ้าไม่แต่ถ้ากลัวก็สิบสาม สิบสี่เนาะเพราะว่าเลขสิบสาม สิบสี่มันอยู่ใกล้กันนะคะมันมันใกล้กันมากดังนั้นเราก็เอาหนึ่งสาม หนึ่งสี่ไปซะด้วยเลยเนาะอ่าแล้วทีนี้มีอีกนิดนึงมีนิดนึง เมื่อกี้ฟังปู่ยอดนะปู่ยอดฝันปู่ปู่ยอดฝันบอกว่ามีผู้หญิงสวยมีผู้หญิงสวยนะคะแล้วก็เหมือนใส่ชุดขาวหรือผมขาวก็ไม่รู้นะนางบอกว่าเออเนี่ยเนี่ย ปู่หาร่างให้หน่อยหาร่างให้หน่อยปู่ก็ปู่ก็จะพยายามหาร่างให้เนาะเขาบอกว่าเอาร่างก็คือสี่ศูนย์อ่ะศูนย์สี่ร่างศูนย์สี่เขาบอกผีผีคนนั้นเขาบอกว่าปู่เลขเดิมเลขเดิมเลขตัวเก่าเลขตัวเก่าแต่ล่างอ่ะศูนย์ข้างล่างอ่ะศูนย์สี่นะล่างอ่ะศูนย์สี่พี่ดรแต๋วก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือว่าไอ้ศูนย์สี่นั้นก็คือ ก็คือปปสเพราะว่าเพราะว่าปปสเนี่ยตั้งเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่เนาะก็คือเนี่ยเนี่ยแล้วทีนี้ท่านธานินเนี่ยก็เสนอร่างร่างนะพระราชบัญญัตินะปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าอ่าทิ้งเวลาช่วงห่างเนาะเขาบอกว่าเออปูปูหาร่างให้หนูหน่อยหาร่างให้หนูหน่อยแล้วก็เขาบอกเลขมาบอกว่าล่างคือศูนย์สี่อ่าพี่ดรแต๋วบอกว่ามันคือตรงเนี้ยมันคือตรงเนี้ยก็คือเลขสิบสี่เลขสิบหกอ่าล่างตัวนี้ก็หมายความว่าหมายความว่าเขาคอรมอเนี่ยเขาประกาศนะเขาประกาศกันนะ ว่าเออคอรมอเนี่ยมีการประชุมกันวันที่สิบสี่มิถุนายนเนาะสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดกำหนดว่ายี่สิบหกมิถุนาเป็นวันต่อต้านยาเสพติดอ่าแบบนั้นล่างอันนั้นนะล่างอันนั้นก็คือ ไม่ใช่เลขศูนย์สี่ตามที่ผีบอกหรอกมันจะต้องเป็นเลขยี่สิบหกกับเลขสิบสี่